วันนี้ผมนะฮะช่อง YouTube สมดีมีคนดีมีน้ำใจนะครับ ก็มากับน้องชายเนาะช่องน้องชายก็คงไม่ต้องให้พูดก็คือที่ ช่อง SR Media นะครับเดินทางมาด้วยกันเพื่อมาหาพระอาจารย์ธมนะฮะได้ยินข่าวว่าให้หวยแม่นมากครับพี่ๆทุกคนได้ยินข่าวมาถูกกันต่อเนื่องมา5 งวดแล้วนะฮะ FC หลายคนอยากให้ผมมานะครับ อันไหนดีที่ อ่ะรู้อยู่ว่า หลายๆช่องอาจจะมานะครับ แต่ผมไม่ทำให้ FC คนอื่นครับ ผมทำให้ FC ผมนะครับ แล้วก็ FC น้องชายนะครับ ในเมื่อพี่เขาขอมาผมก็จัดไห้จัดไห้กันยังว้ากันยังว่านะครับ พี่น้องนี่นะฮะเรามาถึงกันแล้วนะครับนั่นคันสีเหลืองๆนะฮะเห็นธงไหมฮะวัดป่าประชาราม วัดป่าประชาราม บ้านเหล่านะฮะบ้านเหล่าตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากพี่ทุกคนนะครับ ติดตามคลิปให้ดีว่าจะมีตัวไหนเด็ดๆ ไปฝากให้พี่ทุกคน FC ทุกคนว่ามา 30 ช่องจะเหมือนกันสักช่องไหมอ่ะไปเลยฮะนี่ฮะวัดป่าประชารามนะครับผม นี่วัดป่าประชารามนะฮะเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้เลขตัวเดียวกันไหมไปดูกันนะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ขอแค่เสียงนะครับ วันนี้ช่องผมก็ยังยึดติดคำเดิมคือขอแค่เสียง นะครับ ก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันนะครับผม
นี่นะครับ พอเราเข้ามาถึงนะครับ บริเวณวัดนะครับ
นี่ครับบริเวณวัดนะครับ เข้ามาถึงปุ๊บคนก็ซื้อไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยลองมาขอโชคดูอ๋อมีพระพุทธรูปขาวองค์ใหญ่นะฮะมากนะครับ
อืม
ผมก็เลยเดินทางมานะเดี๋ยวทีนี้ญาติโยมก็มาขอโชคขอลาภกันนะครับ เยอะแยะพอสมควรนะครับ ผมก็ นะฮะว่ามีช่องไหนมาบ้างยังไง พระอาจารย์ท่านนั่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยก็ถือโอกาสนะครับ ก็จะว่ากันนะครับ จอดนี่นะฮะโอ้สาธุสาธุลูกหลานขอโชคขอพรนะครับ สาธุ
ไม่ใส่
เจอหลวงพ่อนั่นแหละแล้วก็
เขาก็เห็นแล้ววันนี้
พากันเดินไปที่หน้าศาลน่ะหน้าศาลปู่ดำอ่ะ
อ๋อหน้าศาลปู่ดำ
ที่ว่าท่านเป็น ที่เป็นทหารด้วยหรือไงน่ะ แล้วก็จะมีเบอร์ท่านอยู่หน้าที่มีเลขอยู่หน้าที่หน้าศาลเลยอ่ะจะมี
โอ้ตัวนั้นเล่นเลยใช้ ตัดเล่นเลยหลวงพ่อบอกนั่นแหละตัวนั้นแหละตัดเล่นเลย
106055152 แล้วหนูจดเอาไว้นี่ไง
อ๋อพี่เห็นตัวไหนนะครับ
แล้วพอ
ถามเล่าตัวเราขนหัวลุกกันละ
ไม่ที่หน้าศาลเลยค่ะ เป็นเบอร์ปีหรืออะไรนั่นแหละ ที่ก่อสร้างมาหรือไงนั่นแหละ แล้วหนูจดเอาไว้
มัน 152
เนี่ยนะหลวงพ่อแล้วหนูจะเล่าให้ฟัง
เห็ นหกตัวนะมัน 152หรืออะไรเหรอ
พอเสร็จแล้วหนูดูเสร็จแล้วเนาะน้องมันบอกเสร็จแล้ว
ที่เห็นหน้าศาล ไปเห็นขึ้นเลยนะ
หนูก็เลยไปตักข้าว
อะไรละ
แล้วหนูก็เอาข้าวมาวางปุ๊บแล้วหนูก็เอาหูฟังอ่ะใส่ในหูแล้วหนูก็ดูไปอีกไงดูกลับย้อนอีกทีนึงกดย้อนดูอีกที
ปู่ดำเขาเรียกคนให้นะจะบอกนะที่เนี่ยถ้าใครใจไม่ใจบุญแกจะไม่เห็นนะ ไม่ใช่ว่าจะนั่นนะ บางคนไม่เหมือนกันนะจะถูก
แล้วตอน
ครับ
สามตัวมานี่
นี้มีเสียงผู้ชายอ่ะ
บอกไว้ก่อน
ผู้ชายที่
อ๋อ
บางคนก็ไปนิมิตนะวิถีที่นี่เป็นอย่างนี้
แบบว่า เหมือนก็ อายุก็คงจะมากแล้วนะคะ แบบว่า มีเสียงมาประมาณ5 นาทีได้อ่ะ
ครับ
เป็นเสียงแบบเหมือนกินข้าวอ่ะเหมือนกินข้าวแบบว่า
ประสบการณ์มาแล้วมาจากเยอรมัน
เหมือนซดน้ำต้มอ่ะ
นี่ก็เห็นเลขแล้วนี่
แบบนั้นอ่ะ
ปู่ดำไปหาแล้ว ไฟไม่หลวงปู่ต่อยาด้วย
แล้วตอนนี้หนูก็ฟังแล้วตอนนี้เนี่ยหนูพูดแล้วหนูขนลุกหมดเลยเนี่ย
ผมไม่สูบยา เดี๋ยวไฟอยู่คุณมากไป
แล้วพอเสร็จหนูก็ฟังเอ๊ะใครใครตอนนี้หนูก็กลัวเลยรู้
ไฟไม่ปูเข้านะ ขออนุญาต
ครับที่ฝันนี่
ค่ะเลขไม่ได้ฝันคือความจริงเลยอะ
อ๋อความจริง
ความจริงเลยเมื่อวานนี้ความจริงทั้งหมดเลย
อ๋อเปิดดู ครับครับครับ
จ้าเปิดดู แล้วตอนนี้เลขที่เขาให้มานั่นน่ะ มันจะตรงที่เลข051เนี่ย
051
ที่ ค่าที่หลวงพ่อบอกเขียนให้น้องนักข่าวเนี่ยแล้วมันตรงกันเลยนะกับเลขที่หน้าศาลท่านเนี่ย
อ๋อ 051ที่หลวงพ่อเขียนให้
ตรงกันเลย
เขาฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้ว
จ้าจ้าจ้าตรงกันเลย
เขาฝันดีแล้วทุกคนแล้ว
อ๋อ ครับ
เนี่ย แล้วก็556นี่ก็ตรงกันเลยตรงเลย
556 556 501นะครับ
ค่า56 อันเนี้ยตรงหมดเลยนะที่เลขศาลท่านแต่เลข3 ไม่มี
มันต่างคนต่างเล่นนะแล้วแต่ใครจะมีโชคนะ ส่วนมากมันก็อยู่ในวงนี้แหละ
แต่
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นวิถีที่นี่แต่ถ้าใครคิดดีเนี่ยมันจะ
เลข 0เลข 6เลข 1นี่ มีหมดเลยเลข 5 ที่หน้าศาลท่านนะมีหมดเลยทุกเลขเลยแต่ไม่มีอยู่เลข 3 เลขเดียวเท่านั้นแหละ
สามโตไปนิมิตให้เห็นนะ ถูกมาตั้งแต่ปี โอ้แต่สร้างวัดที่นี่มันปูมันเกี่ยวกับเลขแต่คนไม่รู้
ครับ
เลข0ก็มีเนี่ย1 10เนี่ยแล้วก็6แล้วก็0
ครับ
5 1อันเนี้ยที่ว่าที่หลวงพ่อเขียนแล้วให้น้องนักข่าวนะแล้วหนูก็เลยเอามือเอาโทรศัพท์อีกเครื่องถ่ายเอาไว้ตรงเลยนี่ไง
ครับครับขอบคุณมากครับห้า
ค่ะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็เลข 65เนี่ยมันก็ตรงเลยนี่ไงที่หลวงพ่อเขียนให้
อ๋อ 501กับ65เนาะครับ
นะพี่ ค่ะแล้วก็ตรงกับที่จอมปลวกอะที่เห็นหนูก็เลยยกมือสาธุแล้วไหว้ บอกถ้าเกิดหนูได้ถูก หวยมีโชคเนาะหนูก็จะได้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าหลวงพ่อก็จะสร้างกุฏิที่ไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูได้ถูกหวยมีโชคนะหนูจะไปเพราะโรคโควิดอะไรที่ได้บินปกติแล้วถ้าหนูมีโชคอะ
ครับ
แต่หนูที่นี่อะมันไม่มีหวยขายหลวงพ่อหนูจะต้องซื้อไปโทรไปให้พี่ชายหนูซื้อให้หรืออย่างนี้
ที่เห็นหน้าเขานะ
ครับ โอเคครับ
ถ้าเขาซื้อให้หนูก็จะได้บุญตรงนี้แหละค่ะแล้วที่นี่มันไม่มีหวยขายไงมันมีแต่หวยของที่นี่ไง
ถามไม่ได้ว่าเห็นผู้ดำเห็นดีบ่
เห็นปู่ดำเห็นจริงๆใช่ไหมครับ คุณพี่เห็นปู่ดำเห็นจริง
มืดเลยอะได้ยินหนูได้ยินเสียงท่านเลยแหละ
ๆอ๋อได้ยินเสียงท่านเลยนะใช่ไหมครับ
ประมาณ5 นะ ได้ยินเสียงเลยประมาณ5 นาทีได้3 หรือ 5 นาทีนี่แหละ
ครับ
แล้วหนูก็เอาไปให้แฟนฝรั่งหนูฟังซิว่าอย่างนี้ แล้วแฟนฝรั่งหนูก็ใครนั่นน่ะว่าอย่างนี้บอกฉันโทรไปหาพระหนูก็เลยว่าอย่างนี้ไง
อืม ครับ
แล้วนี่แกก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเขาไม่พูดแล้วหนูก็ฟังอีกก็ได้ยินเหมือนแบบเสียงเหมือนก็แบบซดน้ำต้มอ่ะหนูตักจานข้าวมาวางตรงหน้าพอดีแล้วหนูจะดูย้อนอีกอ่ะ แล้วก็มืดไม่มีเลยมืดหมดเลยหน้าศาลนะ
อ๋อ ครับตกลง550ใช่ไหมครับ
ที่เลข
ถามเอาดีๆถามเอาดี
ค่ะ ที่เลขหน้าและที่พอเสร็จแล้วหลวงพ่อมาจดเนี่ย มันตรงไงอะ
บอกอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
สู เอาทั้งหมดเลยเนาะที่หนูจดเอาไว้อะ
ครับ
แล้วพี่ไปตัดเอา
ครับ
106
106
051
051
เออ051
106 051
แล้ว
051เลขอยู่นี่เด้051 เลขอยู่
ครับ 106 051แล้วก็65เนาะครับ
ค่ะแล้วก็ ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็52
ครับ
เนี่ยทั้งหมดเลยที่เลขที่หน้าศาลท่านนั่น
อ๋อเพิ่นเห็น 52 อยู่
อ๋อเลขที่หน้า
แหละค่ะ
ศาล
ศาลเห็นปู่ดำแล้วก็เลขที่หน้าศาล
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับผู้ครับอยู่นี่เพิ่นเห็น
หนูถ่ายหนูได้ยินเสียง
ครับ
52
เลยแหละได้ยินเสียงแล้วหนูกลัวขนลุกหมดเลยหนูกลัวเลยเมื่อวานนี้แฟนหนูตกใจเลย
อ๋อคือพี่เปิดดูแล้วใช่ไหมครับแล้วเห็นแล้วก็นี่เลย
52ติ
ครับ
หนูเปิดดูไปแล้วเปิดดูพอเสร็จอะไรหนูถ่ายรูปไปหมดเลยหน้าศาลอะไรเสร็จหนูก็ลุกไปตักข้าวไงตักข้าวมาวางปุ๊บเพื่อดูซ้ำอีกทีหนูก็กดไปอีกแต่มืดหมดเลยแล้วหนูเอาใช้หูฟังนะแล้วหนูได้ยินแต่เสียงอ่ะ
บ่แม่น 515
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ ครับขอบคุณมากครับขอให้โชคดีนะครับขอให้เฮงๆนะครับเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
หวังว่าถูกคงจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะครับ <chuckles>
ค่ะค่ะถ้าหนูมีโชคถ้าหนูไปแน่หนูก็หวังพึ่งพี่ชายนั่นแหละหนูก็จะได้โทรไปหาพี่ชายนั่นแหละค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
จะซื้อให้ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะถามพระอาจารย์เนาะเรื่องราวของตัวเลขไหมครับ
เอาเฉพาะเรื่องราวของตัวเลขเลยเนาะ
เรื่องราวของตัวเลขครับเอาตรงๆเลยครับ
ภูมิตรงนี้เนาะ พวกหมอธรรม
หมอธรรมติ
แม่นมาทั่วสารทิศ
อืม
ตั้งแต่เริ่มมาแต่ปี57เลย
มาเอาอยู่นี่แม่นบ่
มาเอาอยู่นี่โดยตรง
อืม
ตายสดๆเลย ไอ้นี่ตายสดๆคือเขาเจ้า
ครับผม
ได้อยู่แต่ว่าอาจารย์นี่บ่รู้เอาเลขบ่เป็น
โอเคอาจารย์เนี่ยบ่ฮู้จักนั่งทรงนั่งหยัง
บ่มีนางทรงบ่มีเฮ็ดน้ำมนต์
อืม
ส่วนมากเขาเจ้ามาขอนำปู่ดำ
อ๋อ
เขาเจ้าก็บอก ไอ้ว่าปู่ดำเอ้ยขออนุญาตเด้อประมาณนี้แหละลูกหลานที่มานั่งทรงนั่งหยังเอานั่นที่ก็เลย ก็ญาติโยมเฮาซุมื้อนี่ก็มันก็บ่มีแนวเพิ่งเนาะอาศัยตอนนี้แหละก็เลยมัน
ครับผม
แล้วแต่เขาเจ้านะเพราะเขาเจ้าบ่ได้มารบกวนเฮา เขาเจ้า
อืม
อยากได้เขาเจ้าก็มาเฮ็ดเอาคือก็มันความพอใจของเขาเจ้าแหมเขาเจ้า
ครับผม
นั่นล่ะ
ร่างทรงส่วนมากสิมาจากทางใดครับอาจารย์
คือ สุรินทร์ศรีสะเกษขอนแก่นกาฬสินธุ์
มาหมดเลยแม่นบ่
บุรีรัมย์คือวันหมดทุกจังหวัดแหละ
มา
ว่ามันแค่ประเทศ
ดนไปเขามาหาเอาดนไป
มันเริ่มมาแต่ปี57นี่แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่มันดังมาแต่สมัยหลวงพ่อวันอยู่พู้นฝรั่งเอารถเก๋งมาถวายเลา
อยู่นี่ อ๋อ
ผู้เลาตาย จนเลาได้เขาได้ทิ้งวัดนี้ไว้20กว่าปี20 กว่าปีเขาทิ้งวัดไว้
อืม
สมัยแต่หลวงพ่อวัน ภูมินี่เป็นภูมิ จั่งใดหลวงปู่ก็บ่รู้จักคือกันเนาะมันเป็นภูมิแบบ คันคนมาอธิษฐานอิหยังมันมักได้แหม
อ๋อมาอธิษฐานอะไรมักได้
<laughs> นั่นล่ะประมาณนั้นล่ะหลวงปู่ก็บ่รู้หยังนำเขาดอก
อืม
รู้แต่ว่าเห็นเขามาขอนั่งทรงนั่งธรรมหยังเขาแต่ว่าผู้นี้เฮ็ดเลขบ่เป็นดอกสืบประวัติเบิ่งก็ได้
อืมพระอาจารย์นี่
บ่มีเลขบ่มีหยังดอก
เฮ็ดเลขบ่เป็นแต่ส่วนมากเลขที่บอกก็เป็นเลขร่างทรง
ร่างทรง
อ๋อเลขที่บอกมาชุดนี้เป็นเลขร่างทรงใช่ไหมครับ
ร่างทรง
อ๋อร่างทรงเพิ่นให้ตัวใดครับเลขร่างทรงหมดวันนี้16สิงหาคมนี้
เอาก็เห็นนำเพิ่นแล้วตั่วเพิ่นก็บอกกันแล้วตั่วไปถามเอาหลวงปู่บ่รู้จัก
ผมเคยหูเรื่องทีผมบ่หูเลขเด้นี่ ผมก็มาถามหลวงปู่แล้วเนาะ หลวงปู่เขียนให้ผมจักหน่อยไปหยัง
ไปเอิ้นโยมผู้นั้นมาไป
อ่ะก็ฝากพี่ทุกคนนะครับหลายๆคนมาก็ฝากขอความกรุณานะครับท่านที่ทำช่อง YouTube นะครับขอความกรุณากันตรงๆนะฮะใครจะโกรธผมผมไม่ว่านะครับเพราะว่าผมขอร้องขอความกรุณาอย่าถ่ายพระอาจารย์นะฮะด้วยความนับถือเคารพทุกท่านเลยนะครับที่มาก็อยากให้เลี่ยงพระอาจารย์เนาะแต่ในเมื่อท่านอยากสร้างบารมีนะฮะท่านอยากสร้างบารมีท่านอยากให้สร้างสิ่งของหรือว่าเป็นพวกศาลานะอันนี้ที่วัดนี่ก็ขาดหลายอย่างนะครับถ้าบุญมาวาสนามีก็หวังว่าจะมีโชคกันนะฮะในวันงวดวันที่16สิงหาคมแล้วสิ่งที่ผมอยากจะขอทุกคนนะครับถ้าเลี้ยงได้ก็หลายๆก็หลายๆที่บางทีชาวบ้านอาจจะไม่ให้เข้านะครับสำหรับคนที่ทำ
เออเว้าเลยเว้าเลยเว้าเลย
YouTube นะครับเพราะไปถ่ายพระอาจารย์เดี๋ยวจะมีพระอาจารย์ไม่ได้อยู่วัด มันจะเดือดร้อนนะฮะเดือดร้อนครูบาอาจารย์เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรเนาะพระอาจารย์ท่านก็บ่นอยู่ว่ามีคนเอาหน้าท่านไปลงเนาะก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับคนไหนที่พอจะเบอร์ได้ก็เข้าไปเบอร์ซะนะครับผมไม่ได้ว่ากันนะผมไม่ได้ว่ากันและไม่ได้ว่าใครด้วยนะครับแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจทางพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้บอกเลข แต่เป็นร่างทรง
แม่น
ให้ตัวเลขใช่ไหมครับ
แม่นร่างทรงส่วนมากมีแต่ร่างทรงให้เขามาขอเอาจากหั้นจากนี้ ตลอดเลยเขามาขอเอาอันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงคือพระอาจารย์ไม่ได้บอกตัวเลขนะ
ไม่บอกไม่รู้อะไร
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแต่พระอาจารย์บอกว่าเป็นร่างทรงมาเอาให้นะครับ
เออ อืม
แต่เห็นน้องเขาเขียนไว้ตัวนั้นตัวนี้แม่นบ่
ได้จ้ะ
นั่นน่ะ252 152เลขอีหยัง
เห็น เขาเว้า
นี่52
ฮะ
มีคนฝันเห็นปู่ดำ52
อ๋อมี
152
52
ฟันคนเห็นฝันเห็นปูดำ152นะครับ
52 65
152 หน้า152กับ65นะครับ
65 แล้วก็0 051
แล้วก็051นะครับ
051หรือ0105นะ
152นะ65แล้ว 051
051
051
051
3ตัว
3ตัว
ฝันเห็นปู่ดำ
เห็นปูดำ
เป็นเลขปู่ดำนะครับทางพระอาจารย์ไม่ได้ให้ตัวเลขนะครับ
เลขปูดำนะครับปูดำอยู่ตรงไหนครับดูปูดำศาลตรงไอ้ต้นไม้ใหญ่นั่นใช่ไหมครับ
ไฟแช็กมีบ่
อ๋อ ศาลเจ้าที่ตรงไม้ใหญ่ที่มีต้น
เดี๋ยว
จะบกขึ้นต้นจะบกเป็นป่ะครับ
ครับเดี๋ยวยังไงเราค่อยไปดูที่ศาลปู่ดำเนาะเห็นคนบอกว่าได้
แต่ยุหัน
อยู่นั่น
ก็
051 051 015 65 52
ไป
เชิญพระอาจารย์บอกจังหน่อยนะครับ
เบิ่งเอา
ตอนนี้พระอาจารย์อยากสั่งครับสิ่งที่ขาดเหลือ
อยากเฮ็ดกุฏินี่สร้างกำลังเฮ็ดอยู่นี่
อยากได้กุฏิ
อ๋ออยากได้กุฏิเนาะครับ
เอ
อยากได้กุฏิอยู่
ออยากได้กุฏิอยู่
อยากได้กุฏิอยู่เนาะ
แม่นอยากได้กุฏิอยู่
สาธุสาธุ
ยังขาดเหลืออะไรที่ช่วงนี้มีขาดเหลืออะไรไหมครับ
ก็ มันขาดเหลือหลายอย่างอยู่นั่นแหล้วขาดปัจจัยขาดหยังหมดนั่นแหละมันปัจจัยก็บ่มี
ค่าน้ำค่าไฟนี่พอได้จ่ายบ่ครับแต่ละเดือนนี่
ค่าน้ำค่าไฟส่วนมากก็ ลางเที่ยก็โยมกุกอยู่องค์การทหารผ่านศึกเพิ่นโอนมาให้ลางเที่ยก็อาศัยตัวเองเพราะ
อืม
บิณฑบาตบ่ได้บ่บิณฑบาตได้แต่ข้าวอยู่นี่
อื
ไปซื้อกิน
ม
ครับ
ครับผม ก็น่าเห็นใจเนาะอยู่องค์เดียวแม่นบ่ครับ
อ๋อ
อยู่องค์เดียวกิจนิมนต์บ่มี
องค์นี้กินนิมนต์อ๋อ
อ๋อ <chuckles> ผู้ใดสิอยากมาซอยจ่ายค่าไฟก็บ่ได้ว่ากันเนาะใครอยากจะช่วยค่าไฟเนาะครับใครอยากช่วยค่าไฟพระอาจารย์ก็ไม่ว่า
อันนี้คือเรื่องจริงมาสืบเบิ่งเลย
อืม
นี่
อาจารย์ขอท้าพิสูจน์มาสืบเบิ่งเลยหม้องนี้
ครับ
เป็นความจริง
แม่น
ครับ
นะครับ
บวชมาหลายพรรษาแล้วเคยสร้างบุญสร้างหยังมาหลายหม้องหลายที่อยู่บ่อยากเว้าไปดอกแถวกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาด ก็มีบ้านหนองอีเฒ่า
อื
แถวแกดำกับบ้านโนนปัว
ม พูดง่ายๆก็คืออย่างนั้นนะครับ
แถวบ้านก็มี
พระอาจารย์ท่านไม่ได้ให้ตัวเลขแต่ร่างทรงมาส่งนะครับส่งจากปู่ดำซึ่งเป็นศาลปู่ดำ
ส่งบางคนก็ฝันบางคนก็
แม่น
บางคนก็ฝันเกี่ยว
ฝัน
ฝัน
นะครับฝันเกี่ยวว่าไปบอก
ฝัน
ฝันเกี่ยวฝันว่าปู่ดำไปบอกเลยไปเห็นปู่ดำ
ฝันเกี่ยว ต้องมานี่มาจุดธูปอยู่นี่ฝันเกี่ยว
ไปบอก อ๋อมาจุดธูปที่ฝันเกี่ยวเลยใช่ไหมครับ
ต้องจุดธูป
ต้องจุดธูป
บอกกล่าว